คุณไอซ์ ศรัณยูฮะล่าสุดเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเพราะว่าในวันนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของขโมยขโจรกันอยู่พอสมควรนี่คุณไอซ์ ศรัณยูเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เจอกับปัญหานี้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยบ้านพี่ชายถูกขโมยขึ้นนะครับก็เลยมาแชร์ข้อมูลกันอยากจะให้ช่วยๆกันหาเบาะแสคนร้ายครับ ทำเอานักร้องหนุ่มเสียงดีคุณไอซ์ ศรัณยูต้องออกอาการเซ็งเลยล่ะครับหลังจากมีหัวขโมยย่องเข้าบ้านพี่ชายกลางดึกแล้วที่สำคัญมันเป็นครั้งที่สองแล้วครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่สามารถติดตามจับตัวคนร้ายได้เลยครับโดยหนุ่มไอซ์เนี่ยได้โพสต์คลิป คลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับที่พอจะบันทึกภาพให้เห็นตัวคนร้ายได้คุณไอซ์เนี่ยโพสต์คลิปนี้ลงใน ไอ จี ส่วนตัวแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเวลาประมาณตีสามครึ่งขโมยเข้าบ้านพี่ชายไอซ์ที่ซอยอุดมเดชสามจังหวัดสมุทรปราการเบื้องต้นไปแจ้งความลงทะเบียนอขออภัยครับลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกำลังติดตามเรื่องนี้ให้เนื่องจากว่าขโมยเนี่ยได้ถอดการ์ดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะครับตัวหน้าบ้านสุดเนี่ยไปทำให้เห็นหน้าคนร้ายไม่ชัดแต่ว่าถ้าหากใครพอจะมีเบาะแสเพิ่มเติมหรือว่าพอจะจำลักษณะท่าทางรูปพรรณสันฐานของคนร้ายได้เนี่ยคุณไอซ์บอกว่าช่วยรบกวนแจ้งข้อมูลหน่อยแจ้งเบาะแสเข้ามาหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
จะแจ้งมาที่คุณไอซ์ก็ได้หรือว่าแจ้งที่ตำรวจที่สภ.เมืองสมุทรปราการก็ได้นะครับคุณไอซ์บอกว่าถ้าได้ข้อมูลแล้วสุดท้ายมันติดตามแล้วก็ไปจับตัวคนร้ายได้เนี่ยกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยจากคลิปกล้องวงจรปิดที่มีเนี่ย มีอยู่น้อย
ค่ะ
เพราะตัวที่จะพอเห็นหน้าคนร้ายชัดๆหน่อยตัวหน้าบ้านเนี่ยก็ถูกขโมยการ์ดไปด้วย
อืม
นะครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกมันไม่ใช่ครั้งแรกอะ
ค่ะ
ครั้งที่สองแล้วฮะที่ขโมยขึ้นไม่รู้ว่าเป็นหัวขโมยคนเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะครับ
จับครั้งแรกขโมยขึ้นครั้งแรกยังจับไม่ได้นะฮะขึ้นครั้งที่สอง
อืม
โอ้
แต่ว่า
ลำบากนะฮะที่สมุทรปราการนะครับ
เสียดาย ครับ
อืม คือช่วงนี้ขโมยขโจรชุกจริงๆนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็ใครที่ออกไปนอกบ้านต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงเพราะบางทีเวลาขโมยเขาเขาตั้งใจจะมาขโมยอะค่ะเขาจะสังเกตพฤติกรรมของเราก่อน
อืม
ว่าเรามีเวลาในการเข้าออกบ้านกี่โมงทำกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ
อืม